ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวที่ยึดมือถือในรถยนต์นะครับอ่าที่เราเพิ่งซื้อมาจากแอป MaOov นะครับผมอ่ะนี่ครับกล่องก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ มาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะ แกะ อ่านี่ครับข้างในนะครับ ข้างในก็จะประกอบด้วยสาม ชิ้นนะครับ จะมีสามชิ้นหลักๆ ก็คือเป็นที่ยึดนะครับ เป็นขานะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ยึดมือถือนะครับ ส่วนนี้
รู้ยังไม่เลย
ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนในการที่จะเชื่อมนะครับ เชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันเนาะ ทีนี้อ่ะเรามาดูว่า เราจะประกอบให้ดูนะครับ ก็วิธีการเนี่ยนะครับ มันก็จะการประกอบง่ายๆ คือเรา มันจะมีชิ้นเล็กตรงนี้นะฮะอ่ะเราก็เสียบเข้าไปเนาะ เข้าไป ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะฮะดันนะฮะดัน นี่นะครับ มันก็จะล็อกเห็นไหมมันก็จะล็อกเรียบร้อยนะฮะโอเค
แล้วตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นต่อไปเราก็จะเชื่อมนะเชื่อมเชื่อมอ่าตัวขายึดนะครับ กับตัวตัวที่จับ
อันนี้มันจะเป็นตุบๆใช่ไหม
กับตัวจับโทรศัพท์นะครับอ่าโอเคนะครับ มาเรามาดูนะฮะวิธีการเชื่อม
มา
สองตัวนี้เข้าด้วยกันเนี่ยนะฮะเริ่มต้นเนี่ย นี่แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาเนาะแล้วก็เสียบ เข้าไปครับนี่ แค่นี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อต อ่าไม่ใช่น็อตนะฮะเป็นเกลียวตรงนี้นะ
<laughs>
นี่นะครับ แค่นี้
ให้เห็นชัดๆได้ไหมอ่ะ
นี่นะครับ ก็วิธียึดมันก็เนี่ยฮะมันก็จะหมุนได้อย่างนี้เนาะ นี่เรียบร้อย
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นจุบๆ
อ่าทีนี้ทีนี้ไอ้ตรงฐานเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยมันติดได้หลายที่เนาะจะติดกระจกก็ได้นะฮะหรือว่าเราจะติด ที่ตัวคอนโซลตรงข้างหน้ารถนี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะติดลองติดที่คอนโซลเนาะ มาดูกัน
ทำไมเราต้องติดที่คอนโซลเนี่ย
อ่าเราลอกลอกนี้ก่อน ลอกนี้ออกนะอ่า
ต้องรีบติดเดี๋ยวมันกาวแต่มันจะไม่ติดใช่ไหม
มันเป็นที่ดูดเนาะอันนี้นี่น่าจะได้อยู่โอเค
ใช่ เหมือนเหมือนเหมือนแป้งสีฟันหนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่ะโอเคมาเรามาดูกันเราจะติดตรงนี้ ครับ นี่ได้เลย ก็จุ๊บลงไปเลย นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยนะฮะนี่มันจะหมุนได้เห็นไหม มันจะหมุนได้ด้วยนะครับอืมนี่ หมุนได้นะครับเวลาเราจะใช้โทรศัพท์เนี่ยนะฮะแล้วก็ นี่เนาะ สามารถที่จะ กดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็วางโทรศัพท์ลงไปได้เลยเนาะ แล้วก็เวลาเราออกก็กด อ่ากดรู้สึกว่าจะกดไอ้นี่ครับ มันก็จะล็อก ล็อกเห็นไหมทีนี้เนี่ย มันสามารถที่จะยื่นออกมาได้ด้วยนะครับตรงนี้ สามารถที่จะยืดออกมาด้วยนี่เราก็หมุนตรงนี้ตรงนี้ หมุนตรงนี้เนี่ย เปิดให้ดู
สุดแล้วเนี่ย
โอเคเออนี่ครับคือถ้าถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสั้นเกินไปเราก็ยืดออกมาได้เนาะ นี่แล้วก็หมุนน็อต เข้าไปนะครับมันก็จะ นี่ครับเรียบร้อยเนาะ สวยงามนะครับตรงนี้ก็ยึดแน่นนะครับค่อนข้างแน่นเลย ก็ปรับขึ้นลงได้ด้วยเห็นนะ
หนูกลับกล้องได้ไหม
ปรับก้มนี่ก้มก็ได้นะก้มสำหรับตัวยึดมือถือในรถนะครับก็ปกติเนี่ยมันราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะก็ถ้าซื้อในแอปเนี่ย
<laughs>
MaOov เนี่ยนะครับก็อยู่ที่มันจะเป็นห้าสิบห้าบาทบวกเจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับก็สามารถที่จะประหยัดเงินได้ประมาณเจ็ดสิบสี่บาทเนาะคุณภาพเนี่ยผมลองดูแล้วเนี่ยใช้เองเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับก็สำหรับใครที่สนใจหรืออยากได้นะครับตัวยึดมือถือในรถเนี่ยก็สั่งผ่านแอปพลิเคชัน MaOov ได้เลยนะครับก็วันนี้มา confirm ครับว่าใช้งานได้จริงๆนะครับ โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวมีคนมาถ่ายรูปให้ด้วยเนาะถ่ายวิดีโอให้นะฮะก็เดี๋ยวแนะนำให้แนะนำตัวหน่อยสิคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Google นะคะ สวัสดีค่ะ